เฮ้คุณบาริสต้า วันนี้มีของมาส่งให้คุณด้วยแหละ มันคือป้าย สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ J PYRAMID นะครับวันนี้โอ้โหวันที่4กับการเป็นบาริสต้าของผมนะครับผมวันที่4ฮะเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันที่4บ้างนะฮะวันนี้ข่าวของ CNS นะครับทุกคนต่างพูดถึงร้านกาแฟของพี่โอ้โหตึงขนาดนี้เลยใช่ไหมแสดงว่าอร่อยนะฮะ สำหรับวันที่4นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันที่4เนี่ยเราจะมีภารกิจอะไรใหม่ๆให้เราได้ดูกันบ้างหรือว่าปลดล็อกสิ่งของอะไรใหม่ๆฮะเดี๋ยวเรามาดูกันในวันที่4นะฮะ อันนี้ก็มีชายชราครับผมไม่รู้เขาเป็นใครนะเขาพาผมมาดูรถไฟเนาะ แล้วคืออะไรเนี่ย ดูนี่สิมันเคยเป็นย่านที่คึกคักที่สุดใน Coffee City เลยแต่ถึงแม้ตอนนี้มันอาจจะดูไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างในสถานที่แห่งนี้นะฮะเพียงแค่ว่า เราอาจจะยังไม่ปลดล็อกในสถานที่แห่งนี้นะฮะเดี๋ยวไว้ติดตามรับชมวันต่อไปนะครับ โอเคกลับมาที่ร้านกาแฟของเรานะครับผมวันนี้ลูกค้า มาแล้วนะครับคุณรู้หรือเปล่าว่า CNS พูดถึงคาเฟ่ของคุณเมื่อเช้านี้นะ และเขาก็ขอลาเต้หนึ่งที่ครับผม โอเคครับลาเต้ร้อน1แก้วครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะก็สำหรับลาเต้ร้อนนะฮะเราก็ต้องใช้แก้วสีขาวนะฮะเป็นแก้วความร้อนแล้วเราก็ทำการกดกาแฟเลยครับผมนี่กดให้เต็มเลยนะ perfect ครับแล้วก็กด tamp กาแฟ1ทีนะครับเติมกาแฟหน่อยนะ โอเคครับทำการสกัดช็อตเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวรอให้มันสีเขียวก่อนนะแล้วค่อยกดหยุด โอเคเสร็จแล้วครับ1แก้วแก้วของเราได้เอสเปรสโซ่ที่สมบูรณ์นะฮะ ต่อไปเราก็ทำการ steam นมนะครับผมก็ต้องทำการเป่าฟองไปก่อนเนาะใส่อากาศเข้าไปเลยครับปื๊ดปื๊ดฮะเราเห็นอากาศวิ่งข้างด้านบนนะให้ถึงสีเหลืองพอละอ่ะทีนี้ทำความร้อนครับดึง pitcher ขึ้นไปเลยอุณหภูมิด้านซ้ายขึ้นมาแล้วจุดสีเหลือง อ่ะโอเค perfect ครับเรียบร้อยครับเราจะทำการเสิร์ฟให้ลูกค้าคนแรกของเราประจำวันนี้เลยนะครับผม ไป เชิญเลยครับคุณลูกค้าโอ้โหฉันเข้าใจว่า CSS ถึงแนะนำร้านคุณโอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วครับพี่เรื่องนี้นะฮะ อ่ะคนต่อไปครับฉันอยากได้น้ำร้อนโอ้โหนี่ผมร้านกาแฟนะพี่จะกินแค่น้ำร้อนเองจริงเหรอโอ้ตายแล้วดูถูกกันมากเลยฮะโอเคลูกค้าอยากทานน้ำร้อนเราก็จัดน้ำร้อนให้นะฮะเราก็ใช้แก้วร้อนก็เติมน้ำร้อนแค่นั้นแหละง่ายๆครับผมจังหวะนี้ ไปครับเสิร์ฟน้ำร้อนครับชิวๆครับไป อ่ะเรียนเชิญครับคุณพี่โอ้ร้อนๆมันก็ต้องร้อนอยู่แล้วอ่ะโอ้โหมาร้านกาแฟทีกินน้ำร้อน เฮ้เพื่อนฉันบอกว่าฉันควรมาลองลาเต้ของคุณน่ะฉันขอ2แก้วโอเค2แก้วครับโอ้โหงานใหญ่แล้วแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ของไอ้นี่ด้วยนะ เราเห็นไหมซ้ายมือบนนะมันจะเป็นรูปหน้ายิ้มนั่นคือเวลานะครับผม ถ้ากิ้งเปอร์เซ็นต์ลดลงเรื่อยๆหมายความว่าลูกค้าเริ่มหน้าบึ้งนะฮะเราก็ต้องทำงานกับเวลาที่จะ แข่งกับ ตรงนี้ด้วยนะฮะก็ต้องสกัดกาแฟก็ต้องมีความไวเนาะ โอเคหนึ่งแก้วพี่ได้แล้ว เราทำการ steam นมเหมือนเดิมครับผมเราจะใส่ฟองอากาศเข้าไปก่อนนะครับผม โอเคครับ ใส่ฟองฮะตะกี้พี่ทำผิดวิธีฮะแต่ก็ใช้ได้อยู่โอเคถือว่าพอได้นะพอทานได้ครับผมโอเค ก็ไม่ร้อนมากครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม จัดไปครับผมเสิร์ฟไปเลยหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ทำแก้วที่สองต่อเลยครับผม ค่อยๆทำไปนะครับตามขั้นตอนฮะไม่ต้องรีบครับถ้าลนเกินเดี๋ยวมันก็เป็นแบบนี้เลยพูดถึงไม่ทันไรครับพี่ ลนแล้วครับทิ้งก่อนฮะใจไม่ได้หน้าเนี้ยเดี๋ยวเอาใหม่ครับผม ตะกี้นี้พี่ มือลั่นฮะกาแฟยังไม่เต็มด้ามชงเลยกดปล่อยซะก่อนฮะเอาใหม่ครับขออีกทีครับ โอเค perfect กด tamp หนึ่งทีไปครับสกัดช็อตกาแฟเลยครับผมอันนี้เขาเรียกว่าสกัดช็อตเอสเปรสโซ่นะฮะ ไล่ไปไล่ไปให้ถึงสีเขียวค่อยกดหยุดครับผม เรียบร้อยครับผมเสิร์ฟลาเต้ครับตะกี้พี่จะบอกพี่ steam นมไปแล้ว โอเคครับ2แก้วสำหรับคุณลูกค้านะครับ 50% พอดีเลยโอ้เกือบไปแล้วถ้าน้อยกว่า 50% ลูกค้าก็จะเริ่มหน้าบึ้งนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย ขออะไร smooth เอสเปรสโซ่โอเคจัดไปครับ เอสเปรสโซ่ก็ง่ายๆครับเอสเปรสโซ่ร้อนก็แก้วครับแก้วเล็ก เหมือนเดิมใส่กาแฟฮะ เรียบร้อยครับผม แถมหนึ่งทีไปครับ เอสเปรสโซ่ช็อตก็ง่ายๆครับผมก็นี่ฮะแก้วเล็กเสิร์ฟกับกาแฟร้อนๆแค่นี้นะครับผมก็จะได้เมนูเอสเปรสโซ่แล้วครับผม นี่ฮะเสิร์ฟเลยครับผมเรียบร้อยครับ ได้แล้วครับคุณลูกค้า โอ้ so smooth to be exact <laughs> อะไรวะ นี่ใครเนี่ยเฮ้คุณบาริต้ามีของมาส่งน่ะ โอ้โหอะไรครับเนี่ยคุณได้รับป้ายเอสเปรสโซ่ครับโอ้โหแสดงว่าเกมนี้ก็ต้องมีการตกแต่งร้านใช่ไหมถ้ามีของมาอย่างเงี้ย โอ้โหดีเลยฮะเราก็จะไม่ได้ทำแค่กาแฟอย่างเดียวนะฮะก็สามารถจะตกแต่งร้านได้ด้วยดีครับถือว่าไม่น่าเบื่อนะฮะยอดขายวันที่4วันนี้ครับ63บาทวัตถุดิบที่ใช้52บาท ทิป10บาทโอ้โหรวมยอดรวม20บาทสรุปผมควรทำกิจการนี้ต่อดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห20บาทนะฮะตายดูเหมือนยิ่งขายกาแฟยิ่งจนนะฮะกำไรน้อยนิดเหลือเกินนะฮะยิ่งยังไม่จ่ายค่าพนักงานเลยนะครับผม นี่ไงเรามีของที่ตกแต่งนะฮะ นี่ครับอุ้ยไม่มีด้านหน้าด้านซ้ายด้านข้างเลยครับ เราได้ป้ายมากดก่อน นั่นไงป้ายอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้วครับมุมซ้ายบนนี่ไงป้ายพี่เห็นแล้วโอเคทุกคนเห็นไหม โอเคเสร็จแล้วนะฮะวันที่4ของพี่นะฮะยังไงก็เดี๋ยวฝากรับชมวันที่5นะครับเพราะว่าเราจะเจอกับ เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในร้านกาแฟของเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ